สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะแอดก็มีเลขปริศนาธรรมนะคะ จากหลวงพ่อตาทิพย์มาให้คุณผู้ชมได้รับชมรับฟังนะคะ งวดประจำวันที่ 1 ตุลาคม 2563 นะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะแอดก็จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ถ้าคุณผู้ชมชอบคลิปนี้ก็กดไลค์ถ้าถูกใจก็ฝากกดแชร์ให้ด้วยนะคะ
ผู้คนมาเห็น
แอดอยากให้คุณผู้ชมที่เข้ามาชมคลิปนี้ดูคลิปให้จบนะคะ
ไปนอน
จะได้ไม่พลาดตัวเลขเด็ดๆนะคะ
หลวงพ่อไปทุบหินให้ที่ไปเฝ้าให้ ที่เป็นเฝ้าให้ต้นหน้าให้พระคำศรีพระยี่สีไปนั่งทกคนที่แก้ไม่มา มัน แล่นหนีเหยียบหูลง มือใดมันบ่เฮ็ดคุ้ยต้นไม้ทั้งต้นนี่
อืม
คือว่าไปกินข้าว
กินมาแล้ว
คือว่าไปกินข้าว
กินแล้วกินไปหอดไปหากินลูก
กินข้าวกับหยัง กินข้าวกับหยัง บัดนี้ดูที่เขามาโปะไว้นี่โปะหามันไว้นี่ดูที่เขามาโปะหามันไว้ มันถึงหมด
ก่อนได้อันนี้
มันถึงหมดทุกตัวไหม ดูในกล้วยอีกบัดนี้น้องว่าจะให้ดูในกล้วยเขากล้วยมาถวายมัน นี่กล้วยนี่กล้วยอยู่ใส่นอ นี่เลข3นี่เลข8เนี่ยนี่ออกในกล้วยเลยนี่เลข3นี่เลข8เห็นมั้เห็นมั้
โอ้เลขแปดสัตว์เนี่ยเนาะ
เลข3มันจะชัดดูมันดูทางนี้มันจะชัดเลยเลข3อ่ะดูทางหัวมันน่ะ
ครับ
เลข8จะไม่ชัดแต่มาดูข้างหัว
งวดนี้เดี๋ยวหลวงพ่อเข้ามานั่นจะเธอแล้วบอกเข้ามาแล้วบอกงวดนี้
เขามาแล้วเขาได้419ที่คนถึง80,000บ้านทุ่งบ้านนั้นทุ่งนั่ง ทุ่งมั่ง
สี่
เนี่ยเจ้าเลี้ยวทางหัวมันมันจะเป็นเลข3งามเห็นปะนี่เลี้ยวทางหัวจะเป็นเลข3งามแต่เลข8เลี้ยวทางนี้จะงาม
ครับ
ไม่นี่เคยถึงน้ำหลวงพ่อ35แล้ว92หวนว่าหันเขียนไปลูกเราลูกเคยได้ไป38ออกแล้ว ด่ากันเลยไง พ่อหลวงพ่อจะปั้นนี่มาดู
เยอะหลวงพ่อ
เป็นยังหลวงพ่อเคยได้ปั้นนี่ห้องน้ำหลวงพ่อข้างในมันมาออกมาเป็นหน้าคนนี้เลยนี่พ่อจะได้ปั้นได้นี่เห็นปะ
ก็ที่ได้ปั้นเป็นรูป
อ๋อครับ
พ่อที่ได้ปั้นเป็นรูปนี่แหละมาออกเนี่ยห้องน้ำนี่ห้องน้ำหลวงพ่อนี่สายยางนี่หลวงพ่อนี่ให้ดูอันนี่อะไรล่ะมันไปใส่เดี๋ยวมันลืมไปแล้วที เนี่ยสายยางมันก็มีอะไรก็มีทุกอย่างเนี่ย นี่แหละมันออกมาเนี่ยปูนเนี่ยสายยางเนี่ยมันออกมาเป็นหน้าคนเลยหลวงพ่อเลยได้ปั้นนี่ เนี่ยออกมาเป็นหน้าคนเลยเนาะ มันเป็นธรรมดาหลวงพ่อว่า ออกมาเป็นหน้าคนเลยหลวงพ่อปั้นมันออกมาเป็นน้ำปูนเลย หลวงพ่อปั้น ไอ้ชุบดีกว่าจะเดินก้อน งวดที่มันก่อนๆเนี่ยโยมมายาผมมาเจ้าจะเห็นนะหลวงพ่อจะให้ ดูที่ว่าหลวงพ่อนั่งกินข้าวอยู่ มันเป็นไปบ่ได้แต่มันเป็นไปแล้ว เนี่ยหลวงพ่อนั่งกินข้าวดูนะ ให้ดูรวมเลย หลวงพ่อนั่งกินข้าวดูนี่ผ้าขาวหลวงพ่อดูนะนี่มันตกเลยขามาเลยนี่แก้ว มันเป็นอ่ะ
เฮ้ย
นี่ดูนะบัดนี้ดูในถังสีหลวงพ่อกินข้าวอิ่มบ่าย3 โมงไปเปิดในถังสีดูในถังสีมัน นี่ดูเลข3งวดคนถือกันครับที่ต้นแขนถือ150,000
ครับ
53
53วันนี้งวดต่อมา92งวดนี้ดู92เจ็ดหรือยัง
จ้า เสร็จแล้ว
นี่92ให้ไปเอาอยู่ศาลเด้อหลวงพ่อเอาอยู่ศาลหลวงพ่อให้ไปเอาอยู่ศาลพะนะให้เอาอยู่ศาลศาลไทยบ้านไผ่ให้ไปเอาเลยพะนะหลวงพ่อไปแล้วมันแมนจริงบ่แมนจริงนี่หลวงพ่อสั่งพระไปพุ่นนี่ นี่ศาลดูนะ นี่เลข9นี่เลข2นี่เลข9นี่เลข2วันนี้หลวงพ่อจะให้ดูเลข1ด้วย ตอนบ้านหลวงพ่อถือกระคักบ้านไผ่นี่เลข1เด้นี่เลข1หลวงพ่อให้ซื้อ91 92เท่านั้นหลานหลวงพ่อนี่ซื้อลอตเตอรี่แล้วมาปั๊บมาป้าย ค่อยบักไข่หลวงพ่อมา ถือรางวัลที่ได้12 ล้านนั่งสมนนทิล่าหลานหลวงพ่อเนี่ย
มันจะหลายก็ได้
นั่นแหละ
แต่ว่าจะซื้อเยอะ6 ล้านกับปันได้ บ่เอาฮอด12เอา6 ล้านกับปันได้
นั่นแหละมันก็เลย เป็นอย่างนั้น มันก็เลยเป็นจังสั้น นี่หลวงพ่อว่างวดนี้จะออกเหมือนเดิม เขาเห็นมือนี้เขามาจากอำเภออะไรวะ อย่างน้อยไกลๆถึงนี่มามือ มาที่กลับไปแล้ว
ที่ไปอันนั้นด้วยแฮคนนี้ไปอันนั้นดูไปลูกไปอันนั้นกัน
คนหนึ่งเห็นตี2หลวงพ่อทำเอาดิจะเห็นบ่ ได้ตัวเดียวกับมันอยู่หัวปกจุกหัวปกจุกก็53นี่นี่หลวงพ่อไปนั่งงวดนี้แล้วนี่เห็นหูบึ้งบ่น่ะหลวงพ่อไปนั่งทำอยู่บนภูบนนี้ออกมาตัวนั้นมันปิดไว้หมดมันเอาไว้แต่53
เอ้ย งวดนี้บ่หลวงพ่อ
53
มันเอาไว้แต่53ไง นั่นแหละ
เอาหลวงพ่อบ่แม่นบ่เอาอันเธอละใบเธอละใบนะ
โอ้ย10 ใบก็ปอนลงไปทีเดียวหลดเนาะปอนลงไปแล้วมันจะเอาใบพวกนั้นมันจะเอางบไปงบไปเบิดมันจะมีเลขตัวเดียวตัวนี้ พวกนั้นมันจะเอางบไปเบิด
เขาจะบอกว่าเลขศูนย์เลขศูนย์ว่ะ บ่ฟัง
ยังไม่ได้
ปอนเขียนแล้วก็เขียนลงไปหมดเลย
ที่แรกก็แล้ว
พันลงไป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 ถิ่มลงไปพันแบบเพี้ยนนั่ง พันลงไปพันลงไปเลยลงเป้าทั้งเคนี้ลงไปเห็นเด่นๆนี้
เป่าสักขี้สักขี้วางเลยครับ
เฮ้ย
ตั้งนะโมสามจบกันบ่
ตั้งโน้พอทำเจ็บ
ที่
กาเมกลูปีดูเนาะ
โอ้กูแจกเลยว่ะ
ไอ้
ต้องไป หลวงพ่อไปเอาให้ได้53งวดนี้บ่หลวงพ่อ53งวดใดงวด
งวดนี้53กับ41
53 41
53กับ 41
นี่พระองค์นี่ที่เขาขายไปเยอะๆแขนเพิ่นจะเป็นทองคำเป็นเพชรนี่เห็นบ่แขนจะเป็นเพชรนี่แหละพระองค์นี้แหละเขา
53คือบัดนี้
ตะแป้งเอาหลวงพ่อไป10,000ไปขาย30,000นายทหารผู้พันไปขาย1.5 ล้าน บาทนี่นักการเมือง เขาไปที่กันเขาไปหุ่นแขนออกมาเฮ้ยพระรุ่นนี้เป็นของล่อหาตัวนี้ท่านว่าจังในวัดจากเป็นล่อหาดูข้างหลัง นี่เป็นแบบนี้ให้ดูอีกครั้งหนึ่งอยู่ใส่นี่ วัดสุทัศน์ หนึ่งนี่เขาจะดูที่ตูดนี่ สุทัศน์หนึ่ง เป็นพระกิ่งนี่แหละคำที่มันมีราคา นี่เขาเฮ็ดมาแค่บหลายองค์นี่
ถ้ากินเนี่ยเขาขายอยู่เดี๋ยวนี้
นี่แหละ พระกิ่ง นี่แหละนี่แหละข้างหลังนี่ข้างหน้าแต่ว่าตาท่านมีสีตาคนนี้ทำทายรูปเห็นบ่ตาท่านจะออกมาสีตาคนนี้อันอื่นบ่ออกสีตานี่อันนี้ออกสีตาเลยดินี่แขนท่านจะเป็นเพชร ลูกออกจากไหหลวงพ่อหมดทางนั้นเลย มูลค่าแพงๆจะเห็นโมนี่โบกเขาจะเห็นว่านี่ติดหมดเลยนี่ถ้าสำนีกับทางซีดเนี่ยนี่
เอาหลวงพ่อแข้งให้ไม่ผมมึงเลยนะครับ
แค่นี้มันก็หายธรรมดา
อ๋อเดี๋ยวนี้เขาเฮ็ดแบบนี้อุ้มไว้เลยมันบ่หลวงพ่อ
มันหลายหลายคนหลายอย่างหลาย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 
พ่อไปเอาใส่เอาอยู่คูนี่บ่
เอาอยู่ภูในถ้ำหลวงพ่อไปมีอยู่ถ้ำอยู่นี่เดียวอยู่ใส่ละถ้ำอยู่ทางหลัง นี่จนว่าแต่ก่อนมันอยู่ในไหจะเป็นแบบนี้ดิดูไหนี่แต่ก่อนมันจะเป็นแบบนี้ทองคำจะอยู่แบบนี้
แต่ก็
ในไหดิ
เดี๋ยวนี้มันอุ้ม
อยู่ในไหมันจะลายสั้นมันอยู่แบบนี้
เดี๋ยวนี้อุ้มไว้เลยเอาหินโปะไว้
จะไปออก ไทยเทียดไป
เมื่อนั้นเนี่ย งวดนั้นบอกไทยเลี้ยตัวเดียว หลวงพ่อจะไปมือนั้นงวดนั้นละ
ลอยกระถิน
เลี้ยตัวเดียว
มาได้เลยตัวเดียวมา
โอ้โห
โอ้ยว่าพอไปต่ำรางวัลอื่นพุ่นละ
อะไร รางวัลที่เท่าใด รางวัลที่เท่าใด
บ่แม่นรางวัลที่
อ้าว มันคือมีใบเดียวรางวัลที่หนึ่งอ่ะ มันจะเอาใบเดียวพอได้ เพราะว่าพ่อจะเจ้า12 ล้านเนี่ยอ้าวเอาใบเดียวก็พอแล้ว
โอ้ยคะแนนมันได้6 ล้านมันบ่พอ
ฮะ
มันได้6ล้าน
มันได้ใบเดียวดิ
ครับ
40740
740ตัวใหม่ นี่ตัวนี้มันอยู่หน้ามันเขียนอยู่นี่เลข7อยู่คอ